อ่าสวัสดีครับผม อ่าวันนี้พบกับ Wimol Watch นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา แนะนำหรือว่าจะมาคือไม่เชิงแนะนำแหละมาอธิบายแล้วกันนะครับ อ่าเกี่ยวกับนาฬิกามินิรุ่น Monster ของ SEIKO นะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้อ่าอย่างที่อย่างที่เห็นตัวนี้นะครับผมมัน เราเรียกว่า New Mini Monster นะครับผม หมายความว่ายังไง New Mini Monster จริงๆอ่ะ ถ้าโดยทั่วไปเราก็จะเรียกเป็น MINI Monster MINI Monster อย่างนี้แหละครับ แต่ว่าแต่ที่มัน New มาเนี่ยคือ คือมันเป็นรุ่นที่ผลิตมาใหม่จากรุ่นเดิมนะครับ จาก MINI Monster เราเลยเรียกว่า New Monster จุดแตกต่างกันของ New กับไม่ New เนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นรุ่น New เนี่ยรุ่น New เนี่ยนะครับ หรือว่าเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับผม ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนเครื่องจาก เจ็ด เอส มาเป็น สี่ อาร์ นะครับ คือ ข้อดีของ สี่ อาร์ ก็คือว่ามัน สี่ อาร์ ก็คือมันสามารถขึ้นลานด้วยมือได้ อย่างเงี้ยนะครับผม มันจะขึ้นลานด้วยมือได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ย มันจะไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้ แล้วก็จุดแตกต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือ เรื่องขนาดความกว้างนะครับผม ตัวนี้จะใหญ่กว่านิดหน่อย อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม เป็น New นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็น เป็นรุ่นเดิมนะครับ เป็น MINI Monster รุ่นเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราดูความแตกต่างเอาแค่เอาภายนอกก่อนนะครับผม ขอบ ขอบ ขอบหน้าปัดตรงที่หมุนได้ตรงนี้นะครับ ก็ยังหมุนได้เหมือนเดิม แต่ว่าเส้นรอบวงหรืออะไรเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป ถ้าเราจะสังเกตดีๆว่าฝั่ง ฝั่งเนี้ยครับ ฝั่งรุ่นเก่าเนี่ยครับ ฝั่งขวามือเนี่ยนะครับ อ่า หน้าปัดมันจะ ถ้าดู ถ้าดูดีๆ มันจะเล็กกว่านิดหน่อย <coughs> นะครับ ส่วนเข็มวิ เข็มชั่วโมง เข็มนาทีเนี่ย มันเหมือนกันหมดทุกอย่าง เห็นไหมครับ คือ เนี่ยชัดๆเลยครับ หน้าปัด มันเล็กกว่านิดหน่อย ส่วนสายหรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ย คล้ายเดิมมากๆ แทบจะไม่เปลี่ยนเลย เห็นไหมครับ เข็มเข็มเม็ดเม็ด เหมือนกันหมด เนี่ยครับ บานพับก็จะเป็นแบบสองชั้นเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ อ่า แล้วก็จุดหลักอีกจุดหนึ่งก็คือ ชื่อรุ่นครับ ชื่อรุ่นแน่นอนมันเปลี่ยน มันก็จะเรียกอีกแบบ คือมันจะเรียกคนละแบบไปเลย แต่ว่าเราจะเรียกถ้าเกิดถ้าดูดูผ่านๆเผินๆเราจะแทบไม่มองดูไม่ออกเลยว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหน จุดที่สังเกตหลักๆเลยนะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ ดูตรงหน้าปัดนะครับ มันจะเขียนว่าเนี่ยครับ Water หนึ่งร้อย เมตร Resistance นะครับ กับด้านนี้มันจะไม่เขียน มันจะเขียนแค่หนึ่งร้อย เมตร ตัวนี้คือรุ่นใหม่ อันนี้คืออันเก่า ดูตัวหนังสือ ถ้าตัวหนังสือเยอะคือรุ่นเก่า ถ้าตัวหนังสือน้อยเนี่ยคือรุ่นใหม่ แล้วก็สังเกตตรงสปอร์ตตรงนี้นะครับ เล็กๆที่เข็มบังเลยนะครับ จะเป็นสีแดง แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าอาจจะเป็นสีดำ แล้วก็ถ้าการสังเกตขอบมันก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ขอบ ความหนาของขีดด้านในเนาะมันก็จะไม่เหมือนกัน ขีดนี้ก็ขยับออกมา อ่า ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการทำงานหรืออะไรแน่นอนครับ รุ่นใหม่ต้องดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง อ่า มันจะ discon ก็คือรุ่นนี้นะครับ มันจะไม่ผลิตแล้ว คือเป็นมินิ เป็นมินิรุ่นเก่าเนาะ มันจะไม่ผลิตแล้ว พวกนี้แหละครับ คอ SEIKO หรือนักเก็งกำไร หรือว่าใครก็ตามที่เล่น SEIKO เนี่ยนะครับ ก็จะตามเก็บกันละ รุ่นเก่าเนี่ยครับ ราคาป้ายนะครับผม มันจะติดอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เนี่ยแหละครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อย คืออาจจะประมาณ เก้าพัน กว่าบาท อาจจะลดเหลือ ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรประมาณเนี้ย โดยรวมแล้วก็เรื่องราคาก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ อืม ถ้าให้ผม ถ้าถามผม ผมชอบรุ่นเก่ามากกว่า เพราะมันเป็นมินิจริงๆไง คือมันเล็กกว่ามอน อ่า รุ่น Monster ทั่วไปอะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเทียบกับตัวเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่ามินิก็จริงอะ แต่เราไปเทียบมันก็ อ่า ตัวเรือนตัวอะไรมันก็ดูใกล้เคียงกับ Monster มากๆนะครับ ถ้าตัวนี้ยังดูเล็กกว่านิดหน่อย เออ ยังโอเค มันเป็นมินิไง มันก็ต้องเล็กกว่า แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็มันก็จะดูใหญ่นิดนึง อย่างเงี้ยครับผม อืม ก็ถือว่าทำออกมาแปลกๆเนาะ SEIKO เครื่องด้านหลังก็ไม่มีอะไรมาก ก็คล้ายๆกันเหมือนเดิม แต่ผมจะให้ดูอีก อ่า ตัวมินิใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจเลยตอนนี้เนาะ เพราะว่าผลิตมาเท่าไหร่ก็ถูกจองกันไปเยอะแยะมากมาย ก็คือ Snow นั่นเอง มินิ Snow นั่นเองนะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นมินิ Snow ตัวใหม่นะครับผม ซึ่งไม่แตกต่างกับตัวที่ผมให้เอาให้ดูเมื่อกี้หน้าส้มเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ขึ้นลานด้วยมือได้ จากรุ่นเก่าขึ้นลานไม่ได้ด้วยมือ อ่า ตัวหนังสือเปลี่ยนไป เข็มเปลี่ยน ขีดตรงนี้เปลี่ยนไป คือทุกอย่างเหมือน เหมือน เหมือนเป็น คือเรียกง่ายว่าเป็นมินิ MINI MONSTER ใหม่นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยแย่งกันเยอะมาก ไม่เชื่อลองลองทำถามดูแล้วกันนะครับ มินิมินิขาวเนาะ ถ้าเกิดอ่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ ลองดูนะครับ ผมว่าร้านไหนยังพอมีอยู่บ้าง แล้วก็ลองถามดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วครับ ไอ้มินิตัวเก่านะครับผม <laughs> แทบแทบหายากแล้วล่ะครับ หมายถึงว่าเป็นตัวเนี้ยครับ แต่ว่าเป็นหน้าขาวนะครับผม ค่อนข้างหายากแล้วนะครับผม ถ้าใครเห็นร้านไหนมีก็ก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค นี่นะครับผม ส่วนราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับผม มันจะอัพขึ้นมานิดหน่อยจากรุ่นเดิมเนาะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามราคา ไม่ว่าจะเป็นมินิรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนาะ ดูได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ลงราคาไว้นะครับ แล้วก็ เออ ลืมบอกไป มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ที่ฮิตกันตอนนี้ก็จะเป็นมินิอ่ามินิ Green Monster ที่เป็นตัว limited อะครับผมอ่าวันนี้ไม่ได้มาโชว์ให้ดูเนาะ ตัวนั้นอะจะเหมือนรุ่นนี้เลยทุกอย่าง แค่เป็นสแกน Limited Edition แล้วก็มันก็จะมีกระจกนูนขยายตรงเนี้ยแปะมาด้วยนะครับ แล้วก็เป็น sapphire ราคาก็จะอัพไปเป็นหมื่นกว่าหมื่นสองหมื่นสามนู่นนะครับ โดยรวมแล้วผมก็พูดเกี่ยวกับมินิมาก็พอสมควรละ หลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องอ่าอนุรักษ์ของเก่าหรือว่าอยากได้ของจริงๆเก็บไว้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสต้องต้องตามหารุ่นเก่า เราก็เอาเนี่ยครับซื้อรุ่นใหม่นี่แหละครับ ใส่แต่ผมว่าจะดีกว่า โอเค ถ้ายังไงมีปัญหาเพิ่มเติมยังไงลองสอบถามทางร้านดูได้นะครับ Wimol watch dot com นะครับ หรือ Facebook Wimol Tapae นะครับผม หรือว่าใครจะเดินมาหน้าร้านก็ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ฝากเรื่อง MINI Monster ไว้เท่านี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ